ดูการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยนะคะ
เออ
ครับ
เชียงของของจังหวัดเชียงรายคุณผู้ชม
ฮะ
คือตำรวจของตำรวจสืบภาค 5เนี่ยนะคะ
อืม
อืม
เข้าไปได้รับข่าวมาว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีการขนยาเสพติดนะคะ
อ๋อ
7 ล้านเม็ด
โอ้โฮ
ยาบ้า7 ล้านเม็ดแล้วสุดท้ายค่ะแล้วก็จริงด้วยนะคะ แล้วรถคันนี้แหกด่านตรวจของตำรวจสุดท้ายต้องไล่ล่ายิงยางล้อสกัดคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
รถตามมาหนึ่งคัน แล้วก็จะมีเสียง
โอ้โหนี่ค่ะ
อืม
เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวแบบนี้นะคะเป็นตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ค่ะรัวยิงปืนใส่ล้อยางรถต้องสงสัยนะคะ คือต้องจอดค่ะสภาพรถเนี่ยขับต่อไปไม่ได้นะคะแต่คนขับรถคันนั้นเนี่ยรถต้องสงสัยเนี่ยค่ะหนีไปในความมืดหนีไปได้แล้วท้ายกระบะเห็นอะไรไหมคะ
ครับ
กระสอบ35กระสอบพี่เบิร์ดดอม
อืม
ยาบ้าล้วนๆ
ยาบ้าล้วนๆค่ะ
7 ล้านเม็ดจริงๆเหรอ
7 ล้านเม็ดใช่
โอ้โฮ
แล้วพี่เบิร์ดคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่าหลุดลอดเข้ามา
โอ้
โอ้โฮ
ในส่วนกลางไม่ว่าต้องส่วนกลางอ่ะ
ฮะ
ครับ
จังหวัดของประเทศไทยอ่ะ
นี่มีหวังเราได้รายงานคนคลั่งยาอีกเยอะเลยนะฮะ
โอ้โฮเออดอมพูดถูก
ใช่ค่ะ โอ้โหนี่ ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าใครเป็นผู้ครอบครองรถคันนี้ ชื่อว่านายวิเชียรเป็นชาวจังหวัดตากแต่ยังไม่สามารถควบคุมตัวนายวิเชียรได้นะคะทีนี้เขาก็ขยายผลต่อไปตรวจยึดรถของแก๊งเนี้ย
ครับ
ได้อีก3คันค่ะตำรวจบอกว่าต้องมีการขยายผลต่อนะคะว่าใครเป็นเครือข่ายใหญ่หรือว่าขบวนการใหญ่นะคะ
อืม
โอ้35กระสอบ7ล้านเม็ด
โอ้โห
จับได้ที่เชียงของของจังหวัดเชียงรายนะคะ โอ้
คือตอนนี้รู้ผู้ครอบครองรถอะเนาะแต่ว่าต้องรอขยายผลว่า
ค่ะ
ตัวเครือข่ายจริงๆเนี่ยหัวหน้าคือใครนะ
ใช่แล้วคนที่ครอบครองรถเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดหรือเปล่าด้วย
ฮะ
ครับ